สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคะ แจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ต นายกประกาศแจกไตรมาส 4 ปี 2567 ผ่านซุปเปอร์แอป ไม่ใช่เป๋าตังนะคะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ระบุถึงเงินดิจิตอล 10,000 บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ต โดยกำหนดกลุ่มเป้าหมายคือ ประชาชนจำนวน 50 ล้านคน โดยมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ 1. เป็นคนไทยอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป ณ เดือนที่มีการลงทะเบียน 2. ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาท ต่อปีภาษี 3. ไม่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์ และสถาบันการเงินเฉพาะกิจ รวมกันเกิน 500,000 บาท เงื่อนไขการใช้จ่ายแบ่งเป็น 2 กลุ่ม ก็คือ กลุ่มที่ 1 ระหว่างประชาชนกับร้านค้า โดยใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ 878 อำเภอ โดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็ก ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้น กลุ่มที่ 2 ระหว่างร้านค้ากับร้านค้า ไม่กำหนดเงื่อนไข การใช้จ่ายเชิงพื้นที่ ระหว่างร้านค้ากับร้านค้าในระดับอำเภอ และขนาดของร้านค้า การใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบ ส่วนการใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบดังต่อไปนี้ รอบที่ 1 จะเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้น ตามกระทรวงพาณิชย์กำหนดในระยะเวลา 6 เดือน เบื้องต้นกำหนดให้เป็นร้านค้าในกลุ่มร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กลงมา ตั้งแต่รอบที่ 2 ขึ้นไป จะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้า โดยไม่จำกัดขนาดร้านค้าและพื้นที่ โดยจะยังเบิกเงินไม่ได้ เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนในระบบ สำหรับประเภทสินค้านั้น สินค้าทุกประเภท สามารถใช้จ่ายผ่านโครงการเงินดิจิตัลได้หมด ยกเว้น สินค้าอบายมุข น้ำมัน บริการ และออนไลน์ เป็นต้น และสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดเพิ่มเติม แหล่งเงินดิจิตัลที่จะใช้ดำเนินโครงการมาจาก 3 แหล่ง เงินงบประมาณ รายจ่ายปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 จำนวน 152,700 ล้านบาท การดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐ เงินจากมาตรา 28 ของธกส.จำนวน 172,300 ล้านบาท การบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่าย ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จำนวน 175,000 ล้านบาท โดยคำนึงถึงความสอดคล้องกับกฎหมายต่างๆ เช่น มาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัติ วินัยการเงิน การคลังของรัฐ พ.ศ. 2561 พรบวินัยการเงิน การคลัง ซึ่งกำหนดว่า รัฐต้องดำเนินนโยบายการคลัง ตามหลักการรักษาเสถียรภาพ และการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน และความเป็นธรรมในสังคม และต้องรักษาวินัยการเงิน การคลัง อย่างเคร่งครัด มาตรา 7 แห่งพรบวินัยการเงินการคลัง ซึ่งกำหนดว่า การดำเนินการใดๆของรัฐ ที่มีผลผูกพัน ทรัพย์สิน หรือก่อให้เกิดภาระทางการเงิน การคลัง แก่รัฐ ต้องพิจารณาความคุ้มค่า ต้นทุน และผลประโยชน์ เสถียรภาพ และความมั่นคง ทางเศรษฐกิจ และสังคม ตลอดจนความยั่งยืน ทางการคลังของรัฐด้วย การป้องกันการทุจริตของโครงการเงินดิจิทัลเพื่อเป็นการป้องกันการทุจริต คณะกรรมการได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการด้านการตรวจสอบการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ของโครงการ โดยมีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานและผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจและผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นอนุกรรมการและเลขานุการร่วม ซึ่งจะมีหน้าที่หลักในการตรวจสอบวินิจฉัยเกี่ยวกับการกระทำผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการรวมถึงการกระทำที่อาจฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้นายกแถลงหลังการประชุมว่า นโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลเป็นนโยบายที่จะยกระดับเศรษฐกิจทั้งระดับประเทศและระดับประชาชนได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วรัฐบาลได้ใช้ความพยายามสูงสุดฝ่าฟันอุปสรรคและข้อจำกัดทั้งหลาย จนวันนี้ได้มาถึงวันที่รัฐบาลสามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนส่งมอบนโยบายที่จะพลิกชีวิตพี่น้องประชาชนได้ และที่สำคัญเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการรวมทั้งอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด ประชาชนและร้านค้าจะได้ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนได้ในไตรมาส 3 และเงินจะส่งตรงถึงพี่น้องประชาชนในไตรมาส 4 ปีนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆด้วยนะคะ